สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เวลา5โมงเช้านะ5โมง55นาทีนะครับ อีก5นาทีจะเที่ยงแล้วตอนนี้ผมกำลังจะไปตลาดนัดนะครับไปขายน้ำอ้อยคั้นสดนะครับ ก็คลิปนี้จะถ่ายให้ดูว่า ไปขายน้ำอ้อยตลาดนัดนะเตรียมอะไรไปบ้างนะครับ ก็เอาเริ่มที่หลังจาก ด้านหลังนะด้านหลังกระบะรถนะครับ ของผมมันจะเป็นรถ เป็นสี่ประตูนะแล้วพื้นที่ตรงนี้มันจะสั้นนะครับมันจะสั้นแล้วก็จะใส่ของได้น้อยนะครับ เพราะนั้นผมก็จะแบ่งเป็นใส่ด้านหลังด้วยแล้วก็ใส่ด้านหน้ารถด้วยนะครับ ด้านหลังผมก็จะแบ่งเป็นของที่มันมีขนาดใหญ่นะฮะ เริ่มจากนี่ครับเต็นท์นะครับ เต็นท์2คูณ2เมตรนะครับอันนี้ผมใส่กระสอบกันเปื้อนนะ นี่เต็นท์2คูณ2เมตรผมยัดไปตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นโต๊ะนะโต๊ะ2เมตร โต๊ะ2เมตรสำหรับตั้งเครื่องตั้งร้านนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นอ้อยนะครับอ้อยสำหรับ ถ้าในส่วนที่ผมคั้นในถังเนี่ยนะครับถังนี้ ถ้ามันไม่พอก็จะคั้นตรงนี้เพิ่มขึ้นมาซึ่งผมคั้นไปในถังมันปริมาณที่เยอะพอสมควรแล้วแหละนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ก็คือไม่พอก็เอานี้คั้นเพิ่มอีกนะครับ แล้วก็อันนี้เครื่องคั้นขาดไม่ได้นะคือต้องมีเครื่องคั้นนะครับ ไม่ไปขายน้ำมันคั้นสดต้องเครื่องคั้นไปด้วยนะ ต้องไปโชว์ให้เขาเห็นว่าเนี่ยเราคั้นจริงๆนะเลยนะครับ
เดี๋ยวว่าไปแล้วว่านไปอยู่นะ
กำลังจะไปแม่ ถ่ายคลิปกัน ก็ถังน้ำแข็งนะครับถังน้ำแข็ง ก็มี2ถังถังนี้ใส่ เนี่ยที่ผมคั้นไปแล้วนะมันมีปริมาณที่เยอะนะทั้งน้ำเปล่าอะไรด้วยนะครับ ก็ถังนู้นจะเป็นถังน้ำแข็งสำหรับกรอกใส่แก้วนะครับ รถมาหลบรถก่อน อันนี้เป็นชานอ้อยนะครับที่ผมคั้นเมื่อเช้าแหละแต่จริงๆแล้วมันคั้นไปเยอะมากเลยแต่ผมเก็บเอามาส่วนหนึ่ง ในส่วนที่เรายังไม่ได้คั้นเนี่ยผมก็เอาวางโชว์ไว้หน้าร้านก่อนให้เห็นว่าโอ้นี่มันมีชานอ้อยอยู่นะ <laughs> ครับ ดีกว่าไปวางกล่องเปล่าๆ เขาจะจินตนาการไม่ออกนะครับ ก็ต้องไปวางโชว์หน้าร้านไปก่อนส่วนหนึ่ง ถ้าไม่พอก็คั้นเพิ่มนะครับเดี๋ยวจะไปจัดหน้าร้านให้มันดูน่าสนใจนะครับส่วนนี้ก็จะเป็น น้ำอัดลมนะครับเป็นน้ำโค้กนะครับ2ลังลังนี้ใกล้หมดแล้วจะมีลังนู้นผมเอาไป2ลังครับผมมี2ลังนะครับ จะหมุนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับหมดก็ไปเติม ในนี้เป็นถังน้ำแข็ง ด้านหลังรถประมาณนี้เนาะ ส่วนด้านในรถนะครับ ด้านในรถก็ อันนี้น้ำนะครับน้ำสำหรับไว้ล้างภาชนะต่างๆนะครับ ล้างมือล้างอะไรต่างๆแล้วก็มีน้ำเปล่า ที่ถ้า ที่แช่เย็นไว้หมดก็อันนี้ไปเติมแล้วก็ตั้งโชว์หน้าร้านด้วยผมเอาไป2แพ็ค นะครับไป2แพ็ค น่าจะมีคนกินเยอะอยู่ ก็นี่นี่ด้วยนี่ด้วยอันนี้ด้วย3แพ็คแบบนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นพวกภาชนะนะครับภาชนะพวกโหล ใส่น้ำอ้อยโชว์หน้าร้านนะแล้วก็มีกรวยสแตนเลสนะครับ มี กล่องพลาสติกที่ไว้ใส่หลอดใส่แก้วใส่อะไรนะครับ แล้วก็ นี่จะเป็นขวดพลาสติกนะครับขวดที่200 ซีซีกับ400 ซีซีนะครับ เตรียมไป ก็ อันนี้ หลายอย่างครับมีหลอดแบบหลอดงอได้แบบหลอดตรงแล้วก็มีถุงพลาสติกสำหรับใส่เป็นถุงหูหิ้วนะครับ เป็นถุง หูหิ้วด้วยแล้วก็เป็นถุงหิ้วสำหรับแก้วด้วยนะครับก็มีสายไฟมีหลอดไฟ เยอะครับในกล่องนี้จะมีอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะ ไม่ขาดแน่นอนนะครับเอาไปเผื่อไว้นะฮะเหลือดีกว่าขาดนะคือเพียบนะฮะในกล่องนี้นะครับ โอเค รถก็จะประมาณนี้นะครับ มีดนะอย่าลืมนี่เอามีดไปด้วย ไปปอกไปผ่าอ้อยเวลาหีบนะครับ ก็ด้านหน้ารถ ก็เสื้อนะครับกันแดดนะครับเป็นแจ็คเก็ตยีน ตัวเก่งนะครับ มันร้อนนะครับแล้วก็นี่มีไอ้ สายรัดเอวนะครับ เวลาเรายกของหนักช่วยได้เยอะนะครับมันจะทำให้ ลดการเจ็บเอวได้นะฮะก็มีแก้วยติใส่น้ำใส่น้ำแข็ง แล้วก็มีเอี้ยมเนี่ยอันนี้เอี้ยมยีนนะครับ ก็อันนี้ก็ คล้ายๆในตะกร้านี้ก็จะคล้ายๆกันในนู้นนะฮะก็จะมีถุงมีแก้วมีฝาขวดมีต่างๆมีที่ชาร์จโทรศัพท์มี กระจุกกระจิกในนี้นะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้นะครับกระเป๋าตังค์นะฮะสำหรับตังทอนนะเงินทอน อันนี้จะเป็นอันนี้มาใหม่ล่าสุดผมเพิ่งไปซื้อมา ยังซื้อมาพักหนึ่งแหละแต่ยังไม่ได้ใช้นะฮะซื้อมาประมาณสัปดาห์กว่าแล้ว ก็เป็นไอ้บอร์ดนะ เอาไว้ใช้ชอล์กเขียนราคานะครับ เดี๋ยวจะลองไป เขียนดูนะครับยังไม่ได้ไปซื้อชอล์กเลยเดี๋ยวแวะหาซื้อชอล์กแถวโพนทอง ก็นี่เป็นไอ้เสื่อน้ำมันนะที่สำหรับปูบนโต๊ะ นะครับหน้าร้านนะ ก็มีคู่ถัง2ใบนะครับไว้ล้าง มือล้างอะไรเงี้ยให้มันหมุนเวียนกันไม่ให้มัน น้ำสะอาดกับน้ำที่ใช้ล้างอะไรเงี้ยมัน ถ้าเราล้างน้ำแล้วมือก็เราก็จะเปื้อนนะ แล้วก็ไปล้างอีกน้ำหนึ่งมันก็ จะช่วยให้มันสะอาดขึ้นนะครับ ก็เตรียมไป2ถัง มีอะไรอีก มีอะไรอีก หรือผ้าในคู่ถังก็มีนะ ผ้าไว้เช็ดโต๊ะเช็ดอะไรต่างๆ เนี่ยรถผม ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มี ลืมบอกไป อันนี้ซื้อมานะจากคลิปที่ เพิ่งลงไป2คลิปที่แล้วมั้ง ที่เป็น ผ้าเนี่ยครับ ผ้ายายแก้ว อันนี้ผม เอามาตัดเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกทีให้มันคลี่ให้ดูดีๆนะ เป็นผ้ายายแก้วนะครับเอามาตัด เป็น4ชั้นผมก็จะทบ2ก็จะเป็น8ชั้นนะกอง8ชั้นเลยนะสำหรับผ้ายายแก้ว หลังจากนั้นผมมีผ้าขาวบางอีก ผ้าขาวบางนี้จะกองอีก4ชั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะรวมเป็นอะไร8บวก4ก็เป็น12ชั้นนะฮะกอง ปัญหาตะกอนผม ยังแก้ไม่หายนะก็เลยต้องอย่างนี้เลยนะครับ12ชั้น ใช้แล้วครับวันนี้ใช้วันแรกแล้วบอกเลยว่าน่าจะไม่มีตะกอนมีพี่คนนึงนะขายอยู่ ทุ่งสงนะ ภาคใต้นะครับก็ โทรมาบอกว่า <laughs> มีปัญหามีปัญหาตะกอนอ่ะข้ามคืนน่ะโหเป็นเลยแบบอ้อยสุพรรณบุรี50โหพี่กองกี่ชั้นอ๋อพี่กอง2ชั้นโอ้มีแน่นอนขนาดผมกอง6ชั้นผมยังมีเลยใช้ผ้าขาวบางกองเดียวนะอันนี้ผมก็เลยไปหาซื้อผ้ายายแก้วมานะครับ ยายแก้ว8แล้วก็ ยายแก้ว8แล้วก็ขาวบางอีก4เป็น12ชั้นไปเลย ดูซิมันจะมีไหมตะกอน <laughs> ตะกอนของน้ำอ้อยนะฮะ มันมีสารอาหารนะครับแร่ธาตุอะไรต่างๆถามว่าตะกอนมันมีแน่นอนแล้วครับถามมันกินได้ไหมมันก็กินได้แต่ว่าเราข้ามคืนเวลาลูกค้าซื้อไปสมมติ3ขวดเนี่ย ครับ
สายไฟคือบ่เอา
สายไฟไหน
ที่ไหน
ไอ้ผมเอามาแล้วนะไม่อันใหญ่เนอะไม่ได้ใช้ อันนี้ผมมีปลั๊กพ่วงแล้ว ปลั๊กพ่วงอันเล็ก ไปต่อกับร้านข้างๆไม่ได้อันสายยาวไม่ได้ใช้ เนี่ย ถามว่าสายไฟไม่ได้ไปเมื่อกี้ ไม่ได้ใช้นะครับ น้ำแข็งเติมดีไหมน้ำแข็งไม่น่าจะพอ เดี๋ยวอาจจะเติมอีกสัก หน่อย ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ อาจจะไปละ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ เดี๋ยวเอาน้ำแข็งมาเติมกัน โอเคครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ